ตักใส่ถ้วยกันนะครับ เชฟหนุ่มอยากบอกเลยว่ามันยอดมากดูครับไข่เต็มเต็มท้องเลย สดน้ำร้อนๆข้าวเจ้าร้อนๆครับรับรองเด็ด โอ้ย น่าทานอะไรทั้งขนาดนี้ นี่ครับไข่ร้อนยั่วๆจ้าไปครับไปนั่งทานข้าวกัน นี่ครับผมไข่ปลาดุกยั่วๆ โอ้เด็ดมากต้มเปรตปลาดุกสูตรเชฟหนุ่มภูธร สวัสดีครับผมพบกับเชฟหนุ่มภูธรเหมือนเดิมวันนี้เชฟหนุ่มจะมาทำเมนูต้มเปรตปลาดุกมีไข่เต็มๆท้องมาดูครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีปลาดุกปลาดุกไข่เต็มท้องเลยเชฟหนุ่มจะให้ดู อ่าเอาไม่เอาออกอ่ะเอา ปลาดุกแล้วก็มีนี่ครับ ข่าตะไคร้ตะไคร้เชฟหนุ่มจะมัดมัดมาเป็นท่อนแล้วก็ขมิ้นมะขามเปียก หอมแดงกระเทียมทุบใบมะกรูดข้าวคั่วแล้วก็พริกพริกผง ใบกะเพรา ใบหอมเปรย์เดี๋ยวก็ผงชูรสน้ำปลาค่อยเติมกันโอเคครับมาดู ใส่หม้อนะครับ น้ำเดือดแล้วก็เอาเครื่องใส่ลงไปเลย ขมิ้น อันนี้ตะไคร้ ไอ กระเทียม ข่า มะขามเปียกใส่ไปเลยครับ รับรองเด็ดครับ แค่นี้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวรอน้ำให้เดือดๆเราจะมา ใส่ปลากันนะครับ ครับผมน้ำเดือดได้ที่เราก็จะใส่ปลาลงไปนี่ครับปลาดุกของเราใส่ไปทั้งตัวเลย รับรองเด็ดครับไม่ต้องคนครับปล่อยมัน โอเคครับเดี๋ยวปลาสุกเราก็จะมาปรุงกันโอเคครับรอสักครู่ครับ เดือดมากครับ ไฟร้อนๆเดี๋ยวเราสุกแล้วก็ปรุงกัน ครับผมเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ ใส่ลงไปครับน้ำปลาร้า ต้มเปรตปลาดุกบายเชฟหนุ่มภูธรนี่ครับน้ำปลาร้าใส่ไปสักทัพพีครึ่งถ้าคนไม่ชอบมากครับ ตักมาแล้วก็ใส่ไปหมดแล้ว สูตรเชฟหนุ่มอยู่แล้วไม่มีเหลือ ผงชูรสครับ น้ำปลาครับ ใบมะกรูดใส่ไป เร่งไฟแรงๆนะครับ แล้วเราก็จะใส่ พริกผง เดี๋ยวเผ็ด แล้วก็ ไอใบกะเพราหอมเปรย์ใส่ไปครับ ปิดไฟครับปิดไฟ ข้าวคั่วลงไปครับข้าวคั่ว คนเลยจ้า รับรองเด็ดครับ สุดยอดครับ ปลาดุกเปื่อยๆ เดี๋ยวเราไปทานกันครับโอเคครับผม ตักใส่ถ้วยกันนะครับ เชฟหนุ่มอยากบอกเลยว่ามันยอดมากดูครับไข่เต็มเต็มท้องเลย สดน้ำร้อนๆข้าวเจ้าร้อนๆครับรับรองเด็ด โอ้ย น่าทานอะไรทั้งขนาดนี้ นี่ครับไข่ก็ยั่วๆจ้าไปครับไปนั่งทานข้าวกัน มาครับผมทานข้าวกับเชฟหนุ่มภูธรครับ ต้มปลาดุกยั่วๆต้มเปรต รับรองเด็ดครับ อือโอ้ย นี่ครับไข่เต็มเต็มท้องเลย ไข่ปลาดุก อืม โอ้อร่อย ยิ่งร้อนยิ่งอร่อย โอ้สุดยอดหอมใบกะเพรา น้ำปลาเหยาะข้าวหน่อยๆ เพื่อความหอมถ้าเราไม่มีพริกน้ำปลาก็น้ำปลาเหยาะเหยาะ เด็ดครับลองทำทานดูง่ายๆปลาดุกสี่สิบบาทเองสองตัว กินพุงมันก่อนเลยครับ นี่ครับเปื่อยๆโอ้เด็ดมาก อร่อยสุดๆอย่าบอกใครเชียวไข่ครับไข่ นี่ครับไข่โอ้ โอ้หอม หอมข้าวคั่วใบกะเพรา ใส่สมุนไพรไปเยอะๆ มื้อนี้สี่สิบบาทเชฟหนุ่ม รวมเครื่องรวมอะไรประมาณห้าสิบบาทนี่แต่กินสองมื้อเกินคุ้ม ทานคนเดียวง่ายๆ อร่อยมากครับ หอมข้าวคั่วหอมพริกผง ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด สั่นกระดิ่งให้เชฟหนุ่มด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปเชฟหนุ่มจะทำคลิปออกมาให้สร้างสรรค์ดีๆต่อๆไปครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ